ช้า ไปดูรอบๆตัวสินค้านะครับ ตัวสินค้าก็ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นฟิล์มนะครับ ลูกค้าได้ไปสามารถลอกออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านในก็จะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใบมีด ด้านในก็ตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ก็ ฝั่งซ้ายจะเป็น สายพานนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ปรับความเร็วได้ปกติ อันนี้คือเร็วสุดนะ ตัวสายพานนี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปด้านขวาจะเป็นตัวใบมีดนะครับ อันนี้ก็เปิดช้าๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเพิ่มความเร็ว นี่ก็ เพิ่มขึ้นมาหน่อยเลยนะครับ อันนี้คือ แรงสุดเลยนะครับ ส่วนความหนาบางของชิ้นงานนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วสายพานแล้วก็ความเร็วของใบมีดด้วยนะครับ ก็ต้องปรับให้มัน เอ่อ พอดีกันนะครับ ก็จะได้ ขนาดที่ลูกค้าต้องการ ก็เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมจะส่งครับ